สวัสดีครับ พบกับผมวันนี้ช่างกี้ลำลูกกานะครับ อ่าวันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าดิฟฟี่ตัวนี้เป็น สองสี่แปด โอ บี ดี ทู นะครับ อ่าว่าในกล่องมีวัดค่าอะไรบ้างนะครับ อ่าอันนี้เป็นวัดค่าแบตเตอรี่นะครับ อ่าสะท้อนแสงนิดนึง ตัวนี้เป็นวัดรอบครับ แล้วก็ตัวนี้วัดหม้อน้ำครับ วัดหม้อน้ำ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ oil pressure แล้วก็ ตัวนี้เป็นวัดเทอร์โบครับ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ oil oil temp นะครับ วัดความร้อนน้ำมันเครื่อง แล้วก็จะมีกล่องควบคุมหนึ่งตัว แล้วก็ปลั๊ก โอ บี ดี นะครับ แล้วก็จะมีรีโมท อ่า แล้วก็จะมีสายลิงก์ยาวหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็สายลิงก์สั้นอีกห้าเส้นนะครับ นี่สายลิงก์สั้น แล้วก็จะมี อ่าสายต่อไฟหรี่นะครับ นี่สายตัวนี้สายต่อไฟหรี่กับไฟสวิตช์กุญแจ on นะครับ